ต่อไป ท่านล้ำเลิศพัวพัฒนาพัฒนโชติครับ
ครับเรียนท่านประธานที่เคารพผมล้ำเลิศ พัวพัฒนโชติ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทยเขตหกจังหวัดสุรินทร์ ขอนำปัญหาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้อง มาหารือเพื่อแก้ไขปัญหาสองประเด็นนะครับ ประเด็นแรกเดือดร้อนเรื่องถนนนะครับ ทางหลวงหมายเลขสองศูนย์เจ็ดเจ็ดสายสังขะสุรินทร์ช่วงป่าสน ครับแคบ มืด เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเรื่องนี้ผมได้นำหารือ สามรอบแล้วนะครับตั้งแต่ปีหกเจ็ด หกแปด และก็หกเก้าก็ไม่ได้รับการดูแลเลยก็อยากจะฝากท่านประธานผ่านไปยังกระทรวงคมนาคมแขวงการทางหลวงสุรินทร์ได้ช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้พ่อแม่พี่น้องด้วยเพราะว่ากลับบ้านทีไรก็ชาวบ้านจะสอบถามตลอดว่าเมื่อไหร่จะได้ก็คงจะได้ช่วงเปลี่ยนรัฐบาลนี้หรือเปล่าครับก็ฝากท่านประธานครับ ประเด็นที่สองครับเรื่องปัญหาแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่มีเหตุปะทะกองกำลังต่างชาติมีการต่อสู้ยิงยิงอาวุธสงครามเกิดขึ้น ลูกปืนใหญ่ตกมาแถวอำเภอสังขะก็หลายพื้นที่นะครับในส่วนจังหวัดสุรินทร์ได้ประกาศให้อำเภอสังขะเป็นพื้นที่สีแดงทั้งอำเภอนะครับแต่ในสารในการช่วยเหลือเยียวยาก็ พ่อแม่พี่น้องได้สอบถามว่า บางท่านไม่ได้อพยพ จะได้ไหม บางท่านอพยพไปอยู่ศูนย์พักพิงตรงนั้นดูแลเท่าไหร่ตอนนี้มีคำถามถามมาเยอะแยะมากมายนะครับในส่วนของโดยเฉพาะเขตเทศบาลอำเภอสังขะซึ่งเป็นรัศมีใกล้เคียงกับลูกปืนใหญ่ตกนะครับก็อยากจะฝากท่านประธาน ถ้าเยียวยาก็อยากจะให้เยียวยาตามพื้นที่สีแดงก็ดูแลให้ ให้ครบพื้นที่นะครับเพราะว่าชาวบ้านก็เดือดร้อนเหมือนกันไม่ได้ทำมาหากินตลาดก็ปิดเงียบครับพ่อแม่พี่น้องอพยพบางทีก็เดินทางข้ามจังหวัดไปอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดก็มีนะครับต้องใช้จ่ายทุกวัน ครับตรงนี้ก็ชาวบ้านได้ฝากถามมาก็อยากจะฝากให้ ทางกระทรวงมหาดไทย ให้พิจารณาช่วยเยียวยาพ่อแม่พี่น้องให้ ครบตามจำนวนเลยครับขอบคุณท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ